ลบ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 นะคะ เดี๋ยว รอส่งนะคะ ลุงช่างป้าสวนผักก่อนนะคะ
กลับกันนะคะก็เตรียมความพร้อมนะคะ
ใช่ เตรียมความพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็
ก็ เมื่อเมื่อลำบอกเมื่อไหร่เราจะไปจำปาดงอ่ะ
ยังไม่ได้ไปเกี่ยวข้าวอยู่
โอ้เกี่ยวข้าว
ใช่ ข้าวเกี่ยวข้าวอยู่
ครับ
โอ้รถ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 
เกี่ยวข้าวอยู่นะคะแม่บุญถิ่นก็ยังไม่ได้กลับด้วย
นี่ค่ะ
โอ้ยป่านก็เราเกี่ยวข้าว
ใช่ ข้าวกำลังสุก
เออทำไมทำไมได้เยอะกว่าหนู
โอ้
โอ้โหแต่ละคน
ได้กันทั่วหน้าเลยนะคะ
เต็มไม้เต็มมือแต่ละคน
โอ้
แต่ละคนนะคะ
พี่โกก็ได้เยอะเนาะ
โอ้โห
โอ้ยร้อนมาก
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังเต็มเลยนะคะสายบุญนะคะ
ทำบุญสายบุญ
ได้เยอะ
นั่น
โอ้อ้า
อ้าว
ว
เอาเพียงขนมแล้วนะคะเต็มกระบะเต็มข้างหลังนะคะ
นี่นะคะ ได้เยอะได้เยอะ โอ้
อ้าว
ของแอสเสือก็ได้เยอะนะคะ
อ้าวจะไปหาใครน่ะเอาเอายางไปเลย
เอาเอา
โอ้สวัสดีค่ะ
โอ้
โอ้
ลุง
ย
ลุงนะคะ
เอาค่าขนมมาให้ เอา
เอากินจะแล้ว
เอากินแล้ว เอามาแบ่งขนมกันลูก
เพราะแม่นขนมขนมบัดทิมแล้วพุ่น อื
ครับไป
ม
ม็อบ
เดินทางนะคะ
ไปนะคะ
นี่นะคะ มีทั้งแม่พี่จ้า
จ้าเดินทางแล้วเด้อเจ้ย
เดินทางปลอดภัยทุกคนเด้
นะอย่าลืมนะเจอกันเจอกัน
อนี่นะคะเดี๋ยวค่อยเจอกัน
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ไปเจ้ย
เกี่ยวข้าวก่อน เกี่ยวข้าวอยู่
อ๋อครับผมเมื่อไหร่เกี่ยว
ตอนนี้
ขอบคุณทุกคนเด้อ
สิ้นเดือน
ยังเออ
ที่มาช่วยกันครับขอบคุณครับ
ยังไม่ได้เกี่ยวฝนตก
ร่ำร่ำรวยๆทุกคน
สาธุ
แล้ววันเสาร์เสาร์พรุ่งนี้เกี่ยว ใกล้เกี่ยวแล้วของพ่อ
มันพอเกี่ยวแล้วของเจ้านะ
นั่นแหละ
ค่อยของใช่
จะเกี่ยวเดี๋ยวดูฟ้าฝนก่อนเดี๋ยวค่อยเกี่ยว
ฟ้าฝน
เอาอ้วน
อ้วนก็มา
อ้วนมาส่ง
วันก็มานะคะ
อืมอ้วนก็มาส
อ้าวเจอใคร่สวัสดีน้องพลอี่ยสวัสดีลูก
งน นะคะน้องพลอย
น้องพลอยนี่ใคร เอากอดกันหน่อย
โอ้น้องพลอยเป็นสาวแล้ว
กอดกันหน่อยแล้วพี่น้องเจอกัน
กอดกันหน่อ
ไวมากเลย
กอดกันหน่อยเอ้
ย
ยพี่
หุ่น
เออ
น้องเจอ
คนละไซส์
นะคะหุ่น
กัน
เลยคนละไซส์
คนละไซส์
คนนี้หุ่นนางแบบ
โอ
คนนี้หุ่นห้มูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง เอาหมูเด้ง
เอาละเอาละ
ไหนไหนเต้นเพลงหมูเด้งให้ดู
เออ
เต้นเพลง
น้องพลอยอยู่ปอะไรปหกเนาะ
น้องรักน่ารักจริงๆ
เอ้ยหมูเด้งมันน่ารักนะหมูเด้งน่ะ
น้องพลอยปหกนะฮะ
นั่นแหละเนาะ
เออ
หมูเด้งน่ารัก
ไม่
น้องแล้ว
น้อง น้องพลอยหน้าตาแบบ แบบ
อวบ
อิ่มเอิบเนาะ
อวบอืมใช่
แล้วเขาเขาดูหน้าเขาใสมาก
เขาเริ่มยืดแล้ว
ใสจริงๆ
แล้วก็โตเป็นสาวแล้วแม่พีเอ้ย
ไวมาก
อ้าวช่องช่องสายฟาดมา
โอ
อ้าว
้
โอ้โห
มาจาก
อะไรนะ
เรา
ตรง
เขาเรียกว่า
จะกลับแล้วพี่น้อง
ไหน
ช่องสายฟาดมา
ผัวเมียสวนยางมาทำไม
เขาจะกลับแล้ว
ผัวเมียสวนยางเขาเรียกว่าช่องผัวเมียสวนยางบอก
ไปมาเอากาแฟ
อ้าว
โอ้
โอ้ย
เอ อ
คึกคักคึกคืน
เอา
เอฟซีสั่งกาแฟให้
นะคะหลัง
เอฟซี
ช่อง
จากนะคะ
สั่งของให้นะคะพอลลี่นะ
คุณพอลลี่ด้วยนะฮะ
ก็จะมา
คะก็มารับเนาะ ผ่านช่องชิดมาให้นะคะจาก อืม อันนี้ถ้ายังไม่ถึงแปดเราก็ยังไม่ได้ขึ้นนะคะจาก เอฟ ซีเนาะ
จ้า
ใช
รอสักค่รู่ก่อนนะคะจาก
ทำยังไงดีเนี่ย
โอ
ขอบพระคุณมาก้เลย นะเป็น
นะคะ
เดี๋ยวอย่าลืมนะ
นั่งใกล้พี่
งานบวงสรวงปีนี้เรามีโต๊ะจีนนะ
โอ
โต๊ะจีน
้
โต๊ะจีนเด้อนะ
ค่ะ
ไปแน่นอน
เขาเรียกว่า รีบจองนะรีบจอง
จ้า
จ้านะช่วยกันสนับสนุนเด้อ
จองรีบจอง
จองผ่าน
ค่ะ
ใครมี เอฟซีอะไรก็จองได้หมดเด้อ
YouTube ได้ทุกช่องเลย
ค่ะ
จะสำคัญนะเออ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงยังไม่ไปอย่าเพิ่งเอาไปให้แม่สิ
อืม
ฮะ
เอ้า
ลุงยังไม่ไปอย่าเพิ่งเอาไปให้แม่สิ
อุ้ยมีค่าขนมใครให้ค่าขนม
โอ
อ้าว
ใครให้ค่าขนม
้ ลุงช่างนะคะ
ใครให้ โอ้ยใครให้นะเดี๋ยวใครให้อ๋อ
ลุงพลให้ค่าขนม
เออ
เอ๊ะคิด
นะฮะ
ทั้งพี่แอนทั้งลุงพล
คิดถึงแอดมินเลยนะ
ใช่
น้องปีใหม่
เนาะ
อันนี้ใครให้คะ
ไอ้น้องวันใหม่ด้วยแล้วก็น้องพลอยด้วย
พี่แอนแล้วก็ลุงพลนี่ให้นี่ให้
โอ
เอ
น้องวันใหม่
้ให้น้องมาไหน
อให้น้องวันใหม่
โน่นยิ้มแล้วโน่น
ยิ้มแล้ว
ยิ้มแล้ว
โอ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรา
้
โอ้ยเห็นรอยยิ้มของน้องก็ดีใจแล้วนี่
จะเดินทางกลับแล้วนะคะขอบคุณ เอฟซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องทุกช่องนะคะจ้ะ
ดีใจดีใจเนาะ
จ้า
ค่ะก็
บรรยากาศที่อบอุ่นกำลังจะ
เราจะเดินทางแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊าย
อบอุ่น
เปลี่ยน
บาย
ใช่
ไปอีก
สามวัน
เนาะ
แล้ว
มาเกี่ยว
กล้อง
เมื่อเราต้องเดินทาง
ข้าวแล้วก็
เมียเมีย
แยกย้ายจากกัน
เมียเมียอันนี้เนาะ
เดินทาง
นะฮะ
ใช่เดินทางปลอดภัยกันนะทุกคน
เดี๋ยวมาเกี่ยวข้าวช่วยนะส่งกำลังใจมานะเดี๋ยวข้าวใหม่ไปสู่กิน
เมื่อไรเกียวอ่ะของปานอ่ะ
ส่งกำลังไปสู่กินอีกสองสามวันนี้แหละ
เอาเหรอ
เอ๊ะ <laughs> โอ้ น้องวันใหม่ก็อยากจะไปขึ้นรถ
แอดมินยังไม่ขึ้นรถเลย
ไปกับเขาเหรอไม่ใช่รถลูกไปเลยนะ
เขียนเสือไว้เลย
โอ้ แอดมินยังไม่ขึ้นรถเลย
ไม่ลุงแชมป์
คนนี้ไม่กลับเหรอคะ
โอ้
โอ้
บายบา
คนนี้ไม่กลับค่ะ
ย
บ๊ายบา
อ้าว
ยเดี๋ยวต้นอ้อร้องตามอันนี้ก็จะร้องตามรถตู้แล้วนี่โอเค
เอเอนะคะ ไปแล้วนะคะ
เอาไปแล้วลูก ลุงไปแล้วไม่ต้องร้อง
บายค่ะเดินทางปลอดภัย
โอ
ตาม
ค่ะ
้
อยากไปด้วย
น้องวันใหม่ก็อยากไปด้วยนะคะตามแล้วน้องวันใหม่
โอ้วันใหม่ก็อยากจะไปด้วย โอ้สงสัยเขาคิดว่าไปกรุงเทพนี่แหละ
<laughs> โอ้นี่นะคะ
เขาเขาเดินสายตลอดอ่ะก็เหลือแค่เรานะตอนนี้
วันใหม่ก็ไปใช่แล้วนี่นะคะ ก็รอส่งนะคะ
ใช่เราก็รอส่ง
เพื่อนๆนะคะ กลับจำปาดงแล้วนะคะ
ไม่รู้
เหลือแต่เราเหลือแต่เรา
แอดมินอ้อออกใหม่คันนี้
อ๋อ
โอ
นี่มาค้ำคูณแอดมินอ้อนะคะออกรถใหม่
้นี่นะคะ กลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็
ฟังนะแม่หนูอยาก
เออโตกว่านี้ก่อนลูกเอ้ย
อืม
เขาไม่ซื้อแล้ว
โอ้
เขาไม่ซื้อแล้วมันเก่าแล้ว
เก่า นั่นแหละถ้าหนูตัดสินใจเอารถมอเตอร์ไซค์นะ
อ๋อ น้องพลอยก็อยากได้รถนะคะ <laughs> เดี๋ยวโตกว่านี้
รถไฟฟ้านะคงจะ ไม่ได้นี่
กลับแล้ว
ก่อน
น้องกลับแล้วไม่ได้เห็นบอกพลอย
น้องกลับแล้ว ร้องไห้โอ๊กโอ๊ก
น้องกลับก่อน <laughs> กลับไปกับรถนะครับ
ร้องไห้โอ๊กโอ๊กไม่อยากกลับ
แม่ดาก็ไปเป็นเพื่อนแล้ว
ไปกับแม่แล้ว เออพอดีแม่ดา
เหรอ
เพราะแม่ดาก็เลยกลับไปเป็นเพื่อนนะคะ
กลับเป็นเพื่อน เอาแบตหมดเลย
อ๋อ
รอดูรอดู
บรรยากาศนะคะ
มันจะชะลอไหม
อืม
อ๋อคุณคิดว่าน้องเพิ่นจะกลับพร้อมรถลุง
ไปแล้วนะคะชะลอ
เอ้ไม่เป็นไรเปรี้ยวขับรถช้าเลยลืมไปทีหลังก็ทันกัน
อืมท่าน แต่ก็ดีอยู่มีแม่ดาไปเป็นเพื่อนอยู่
เพื่อน
ใช่
จ้องจ้องจ้อง
อืม
ร้องไห้โอกโอกวะ
ร้องไห้โอกโอก
โอ้
ไม่อยากกลับหนูไม่อยากกลับอะแม่
<laughs> นี่น้องพลอยก็มีอยู่เด้คู่ใจ
อืม อ่า
ไปแล้วนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราก็เดินทางเหมือนเดิมเนาะเพราะว่า
ใช่
ส่งเพื่อนๆกลับจำปาดงกันหมดแล้วนะคะ
เพื่อนกลับ
เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับ
ก็เดินทางกลับเรา
กกตูมก
เจอกระถิน
ก็ทำภารกิจ
กอกกัน
วันไหน
ของเราก่อนเนาะเราค่อยเดินทางเข้าไป
ใช่ วันที่ยี่สิบเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวถามเจอก่อนเดี๋ยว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 ลองถามก่อนแป๊บนึง
อะไรนะอะไรนะ บุญกฐิน อ๋อ บุญกฐินที่วัด ที่วัดกกตูมใช่ไหม
ใช่
บุญกฐินวันที่เท่าไหร่นะคะ
คืนวันที่ยี่สิบเก้านะคะ จะมีหมอลำซิ่ง
โอ้
โอ้
<laughs> เดี๋ยวเราไปเนาะแดนด้วยกันเด้อ
เราจะได้เข้าไปแดนด้วยกันแล้วซื้อ
แล้ว บุญมากกตูม
แล้วก็
ศาสตร์ไว้เลยโอ้
นะคะยกช่อฟ้าหรืออะไรนะ
ซื้อศาสตร์
บุญกฐินนี่แหละบุญกฐิน
บุญกฐิน
อืมซื้อศาสตร์จองที่ไม่ต้องนั่งแล้วศาสตร์นะลูกเอ้ย
บุญกฐิน เนาะ
เต้นหน้าห้านก็พอ
<laughs> ไปด้วยกันเด้อเต้นหน้าฮานด้วยกันเด้อวันที่ยี่สิบเก้า
เพราะว่าถ้า ถ้าเจ้านั่งนะเขา
ยี่สิบเก้า
สามสิบก็จะ
จะเหยียบเจ้า
สามสิบถวาย
ถวาย
โอเค
อืม
อืมก็
นะคะ หมอลำซิ่งกลางคืนใช่ไหม
กลางคืน
โอ้โห
อืมเดี๋ยวเราก็ไป
ใหญ่มากเลย
พี่เป็นจองหน้าห้านแล้ว
ด้วยกันนะคะ
จ้าพี่เบนจองหน้าห้านแล้ว
อืม
ใช่
โอ้นะ
นะคะอย่าลืมเด้อไอไอตัวเล็กไปด้วยไหมแต่เล็ก
เออไปไหมล่ะ
<laughs>
ไปก็แม่ก็ไม่อดเต้น
วันนี้วันที่เท่าไหร่
เออ
เอ้ยวัน
วันนี้บอก
เล็กก็อยู่กับยายแล้ว
นี้วันที่
ไม่รู้เหมือนกันว่าวันที่เท่าไหร่แล้ว
วันที่สิบเก้าวันนี้นะเพราะว่ากฐินวัดป่าภูไม้ฮาว
เองนะคะนะ
ที่วัดไหนนะวัดบัวป่าภูไม่ฮาวเหรอ
ให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะ
วันนี้วันที่สิบเก้าวัดป่าภูไม้ฮาว
อ๋อวันนี้ภูไม่ฮาว
แล้วก็ทีมลุงช่างนะ
ใช
อ๋อที่เห็นรถเยอะ
่ ใช่รถเยอะมากเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
เออเมื่อเช้านี่น่ะก็เห็นรถเสียงรถ
ๆรถเยอะมาก
ยิ่งกว่ารถไปตลาดเขา
ไว้เจอกันใหม่นะคะ
เขาก็เลยว่า
ไม่เคยเห็นตอนบ่าย
ออกมานี่นึกว่ามาส่องดูเห็นแต่รถตู้รถคุณนงคุณนาย
<laughs>
อืม
รถ
ใช่เพราะว่า
โอ้โหคนมีระดับทั้งนั้นเลย
อืมนั่นแหละ
เขาก็เลยบอกโอ้สงสัยจะมีกฐินอ่ะ
เขาที่ไปแถวบ้านมะนาว
ครูไม่หาเพราะว่าทุกๆปีอ่ะเพิ่นจะออกพรรษาเพิ่นจะมีกฐิน
ใช่ มันจะมีแบบนี้ทุกปี
อืมเนาะ จะมีทุกปีนะ
จ้ะ
อืม ก็เลยเออ
โอ้เดี๋ยวค่อยกลับ
<laughs> จะกลับแล้วบอ
เอเอ
เอ
จะกลับแล้ว
อยากกลับแล้วเหรอ
อยากกลับแล้วเพื่อนไปแล้ว
บอเนี่ยนะคะ
เออ
เพื่อนไปแล้วหนูก็
ลุงก็ไปปะ
น่ารักนะคะ
อยากไปแล้วนะ
เห็นรถตู้จอดโดดลงรถจะขึ้นรถ
เออ
จะขึ้นรถ <laughs> ก็ดีใจเนาะตอนนี้น่าชื่นตาบานแล้ว
ตู้อ่ะ จ้า นี่ที่ไป ไปกรุงเทพก็ไม่มองเลย
อืม
นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
โอ้หนกตะกบกินเป็นไหมนะลูก
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ